เด็กและเยาวชนยุคใหม่นะคะขานรับหลักค่านิยม สิบสอง ประการพร้อมจะตั้งใจเรียนและปฏิบัติตนเป็นคนดีของสังคม ขณะที่นายกรัฐมนตรีนะคะก็เน้นย้ำให้เยาวชนมีความรู้คู่คุณธรรมตามความขวัญวันเด็กนะคะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ติดตามจากรายงานค่ะ
ก็เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันในค่านิยม สิบสอง ประการของท่านนายกรัฐมนตรีครับ
หนูก็จะไปปรับใช้ทั้งในด้านค่านิยม สิบสอง ประการค่ะ แล้วก็คำขวัญวันเด็กค่ะ
ในความขวัญวันเด็กของปีนี้นะครับ ทำให้ให้เรา เอาคำเหล่านั้นมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันครับ เราต้องเอาความรู้ของเรานะครับ ไปต่อยอดครับ แล้วก็ควบคู่กับคุณธรรมของเราครับ เพื่อพัฒนาประเทศในอนาคตครับ
นี่คือเสียงตอบรับจากตัวแทนเยาวชนที่เข้ารับโอวาทจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงหลักคำสอนค่านิยม สิบสอง ประการ และพร้อมจะปฏิบัติตามให้ได้ทุกข้อ โดยเฉพาะการให้คำมั่นสัญญาว่าจะตั้งใจเรียนและเป็นคนดีของสังคม ซึ่งถือเป็นพื้นฐานในการสร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศในระยะยาว
ในมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็จะนำไปปรับใช้กับตนเองครับ แล้วก็จะมีหมั่นศึกษาเล่าเรียนครับ ก็จะตั้งใจเรียนเป็นคนดีของสังคมครับ
นอกจากนี้ยังฝากให้เพื่อนเยาวชนยึดถือหลักค่านิยม สิบสอง ประการในการดำเนินชีวิต อาทิการรักษาสถาบันหลักของประเทศ การมีคุณธรรมจริยธรรม รวมไปถึงการนำคำขวัญวันเด็กของนายกรัฐมนตรีมาปฏิบัติตามด้วย
ก็อยากให้ เพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ ตั้งใจเรียน แล้วก็ช่วยเหลืองานคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ถ้ามีโอกาสได้ช่วยเหลือสังคมก็ขอให้ช่วยเหลือกันบ้างค่ะ แล้วก็ให้ใฝ่ความรู้เอาไว้ มีคุณธรรมจริยธรรมในจิตใจ แล้วก็ทำตามคำขวัญวันเด็กของท่านนายกในปีนี้นะคะ คือความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคตค่ะ
ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรียังเห็นว่าเด็กและเยาวชนถือเป็นอนาคตของประเทศ ซึ่งต้องมีความเข้มแข็งและก้าวไปพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ พร้อมคาดหวังให้เยาวชนไทยทุกคน ช่วยกันขับเคลื่อนประเทศให้ไปสู่อนาคตที่มีความยั่งยืนต่อไป กาญจนาสมบุญตัน รายงาน